โจโจ้ภาค 5 เนี่ยนะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนลายเส้นจากตัวละครล่ำบึกสายโชเนนให้กลายมาเป็นบอยแบนด์เอวบางร่างน้อย แถมภาคเนี้ยก็เริ่มมีปริศนาหรือคำพูดบางอย่างที่อาจจะทำให้คนดูบางคนน่ะที่ดูครั้งแรกงงหรือไม่เข้าใจได้ถ้าเกิดไม่ได้ดูซ้ำโอเคว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้น แต่ก็ย่อมต้องมีคนที่ไม่เข้าใจเช่นกัน ซึ่งส่วนนั้นน่ะก็คงจะเป็นช่วง epilogue หรือแปลไทยว่าบทส่งท้ายของเรื่อง คือมันจะเป็นช่วงที่หลายคนงงกันว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันล่ะนั่น เพราะส่วนใหญ่ของการ์ตูนสายหลักเนี่ยถ้าเกิดมี epilogue มาเนี่ยก็มักจะเป็นการเล่าที่อ่านจะผ่านจากช่วงเวลาที่จบมาแล้วหลายปีอะไรก็ว่ากันไปนะ หรือเอาเรื่องเดียวกันเนี่ยอย่างภาค 3 เนี่ยก็เป็นฉากที่ 3 คนเนี่ยมาลาจากกันที่สนามบินหลังจากปราบดิโอได้ ซึ่งส่วนใหญ่ epilogue เนี่ยจะช่วยสร้าง impression ที่ดีให้กับคนอ่านมากขึ้น แต่ถ้าว่าภาค 5 เนี่ยเล่นแหวกแนวเขียนส่วนของ epilogue เป็นการย้อนไปช่วงต้นๆของเรื่องทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าคำว่า epilogue เนี่ยหรือแปลไทยว่าบทส่งท้ายเนี่ยนะฮะจะมีจุดประสงค์ที่วาดขึ้นเพื่อบอกเล่าว่าชะตากรรมของตัวละครหลักนั้นเป็นอย่างไร อย่างภาค 3 เนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละตัวก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง แถมภาค3อ่ะตัวละครหลักก็ไม่ใช่มีแค่ 3 คนนี้นะ ยังมีอิกกี้คาเคียวอิน อับดุลที่เดินทางมาด้วย แต่ทำไมพวกเขาไม่โผล่มาใน epilogue ล่ะ ก็แน่นอนว่าเพราะพวกเขาทั้งหมดตายแล้ว จึงไม่สามารถวาดชะตากรรมของตัวละครนั้นได้ตามจุดประสงค์ของบทส่งท้าย แต่ในภาค 5 เนี่ยกลับเป็นการเล่าย้อนกลับไปแล้วบอกถึงชะตากรรมของตัวละครที่จะตายทั้งหมดในตอนจบของเรื่อง อาจารย์อารากิเขาใช้เทคนิคอะไรกันล่ะนั่นถึงทำแบบนั้น ก็ขอเล่าคร่าวๆนิดนึงนะฮะว่าใน epilogue ของภาค 5 เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องราวของทีมบูจาราตี้ก่อนที่โจโรโนจะมาเข้าแก๊ง ซึ่งตอนนั้นจะมีทั้งหมด 5 คน และทีมบูจาราตี้ก็จะต้องไปตามหาช่างแกะสลักที่มีชื่อว่าสโคลิปปิจากคำขอของเจ้าของร้านดอกไม้ ทีนี้ถ้าเกิดลองไปดูหน้าตาของตัวละครที่ชื่อสโคลิปปิเนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนเลยว่าเขาเป็นเหมือนตัวแทนของจีซัสหรือพระเยซู เพราะที่หัวของเขามีมงกุฎหนาม รวมถึงยังมีรูที่ฝ่ามือทั้งสองข้างด้วย แถม Stand ของเขาอย่าง Rolling Stone เนี่ยก็มีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับชะตากรรมความเป็นความตายอีก โดยความสามารถของ Rolling Stone เนี่ยนะฮะก็คือจะเป็นการสร้างหินรูปคนขึ้นมา เพื่อเป็นการบอกว่าคนที่โผล่มาเป็นหินน่ะจะตายนะจ๊ะ แล้วก็บอกได้ว่าจะตายแบบไหน แต่ถ้าเกิดคนคนนั้นน่ะมาแตะหินที่มีรูปตัวเองแล้วก็จะตายทันที ในตอนต้นของเรื่องเจ้าของร้านดอกไม้มาขอให้บูจาราตี้แก้แค้นให้ลูกสาวของเขา เพราะเขาคิดว่าสุโคลิปปิเนี่ยเป็นคนฆ่าลูกสาวเขา พอมิสตาไปเจอสุโคลิปปิเนี่ยเขาก็ได้พูดกับมิสตาว่าจริง ๆ แล้วในร่างกายของเจ้าของร้านดอกไม้มีอวัยวะภายในที่กำลังจะตายอยู่ ซึ่งมันเป็นโรคติดต่อมาให้ลูกสาวด้วย ลูกสาวของร้านดอกไม้เมื่อรู้ชะตากรรมดังนั้น ก็เลือกกอดก้อนหินฆ่าตัวตาย เพื่อเอาอวัยวะภายในของเธอไปให้พ่อของเธอใช้ต่อ ก็สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อก็คือ มนุษย์เรานั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาจะตายก็จะต้องตาย พวกเราล้วนเป็นทาสของชะตากรรม ชะตากรรมของมนุษย์นั้นได้ถูกกำหนดไว้แล้ว และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งมันก็ตรงกับวิธีคิดแบบหนึ่งของลัทธิคาลวิน ที่เป็นหนึ่งในลัทธิของศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ โดยวิธีคิดนั้นอาจจะมีชื่อว่า predestination predestination จะมีความหมายประมาณว่าพระเจ้าได้เลือกคนที่จะได้อยู่บนสวรรค์หรือนรกไว้แล้ว ดังนั้นไม่ว่าการกระทำแบบไหนก็ตามเนี่ยจะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมที่ถูกเลือกเอาไว้ได้ และในช่วงบทส่งท้ายนะฮะเราจะเห็นความสามารถของสแตน Rolling Stone ได้สร้างหินที่มีรูปของบูจาราตี้อบาคิโอและนารันชาขึ้นมา ก็แปลว่าทั้ง3คนนี้ได้ถูกชะตากรรมแห่งความตายกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วว่าพวกเขาจะต้องตายแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยแถมตอนท้ายสโคลิปปี้ก็ได้พูดด้วยว่าพวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นทาสของชะตากรรมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพวกนายเป็นใครแต่พวกนายจะต้องเดินไปในเส้นทางที่ยากลำบากแน่ๆแต่ถึงแม้เส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่มันอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความหมายมากๆก็ได้ทีนี้นะฮะการ์ตูนเรื่องโจโจ้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่มีคำคมวิถีชีวิตปรัชญาข้อคิดอะไรพวกนี้เยอะมากคือถึงขนาดเคยเอามาทำเป็นหนังสือขายที่รวมคำคมจากเรื่องโจโจ้เลยทีเดียวแล้วสำหรับภาค 5 เนี่ยก็มีหลายคำแต่มีอยู่คำหนึ่งเลยที่ถูกยกนำมาใช้บ่อยมากๆคือบ่อยจนคนอ่านสังเกตได้เลยก็คือคำว่าคาคุโกะที่แปลว่าการเตรียมใจการยอมรับสิ่งที่จะต้องเจอคำนี้โผล่มาตั้งแต่โจโรโน่คุยกับบูจาราตี้ในตอนนี้
覚悟してきてる人。
気高き覚悟と。
หรืออย่างตอนที่บูจาราตี้สู้กับโปชูต
覚悟はいいか。
และยังรวมไปถึงตอนที่มิสตาและโจโรโน่สู้กับกิอักโจ
取ると覚悟している。覚悟のある者だけだ。
ซึ่งมันก็พูดคำนี้เยอะมากๆเลยนะฮะในการต่อสู้ที่สำคัญและถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ตอนที่พูดเนี่ยการเตรียมใจที่ว่าเนี่ยมันน่าจะหมายถึงการเตรียมใจที่จะตายใช่ไหมล่ะประมาณว่าถ้าเกิดเลือกเส้นทางนี้แล้วยังไงก็ต้องตายแน่ๆเตรียมใจให้ดีอะไรประมาณนั้นถ้าเกิดเราคิดแบบตรงไปตรงมานะดังนั้นถ้าเกิดเราลองเอา2เรื่องนี้มาผนวกกันก็คือมนุษย์เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้และมีการพูดเรื่องการเตรียมใจเยอะมากก็จะสามารถตีความได้ไกลๆว่าเราควรจะเตรียมใจเพื่อจะเจอกับชะตากรรมอย่างเช่นความตายเพราะมนุษย์เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้แต่ในการต่อสู้กับกิอักโจโจโรโน่พูดว่าการเตรียมใจเนี่ยไม่ใช่การเสียสละเอาชีวิตตัวเองไปแลกกับเป้าหมายก็แสดงว่าโจโรโน่ต้องการจะบอกว่าการเตรียมใจน่ะไม่ได้หมายถึงการเตรียมใจจะตาย ถ้าเป็นเช่นนั้นอาจารย์อารากิอยากจะสื่ออะไรกันแน่ล่ะหรือบางทีอาจารย์อารากิอาจจะต้องการสื่อว่าชะตากรรมของมนุษย์นั้นได้ถูกกำหนดไว้แล้วและมนุษย์อย่างเราก็ไม่สามารถรู้หรือเปลี่ยนแปลงมันได้ผลลัพธ์ของการต่อสู้มันได้ถูกกำหนดไว้แล้วก่อนการต่อสู้จะเริ่มแล้วมนุษย์ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องยอมรับชะตากรรมนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างโง่ๆไปวันๆรอชะตากรรมพวกเรามากำหนดเส้นทางของตัวเราและสานต่อความพยายามของเราในตอนนี้และที่นี้ดีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตมันก็ไม่สำคัญสำหรับเราที่ใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้และขณะนี้ บางคนอาจจะฟังแล้วงงนะฮะเพราะว่ามันเป็นภาษานิยายผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องตายสักวันหนึ่งแต่มันก็อาจจะมีบางคนที่แบบว่ายังไงกูก็ต้องตายอยู่แล้วอ่ะจะพยายามทำอะไรไปทำไมวะปล่อยแม่งไปตามยถากรรมแล้วกันแต่จริงๆแล้วความคิดนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องก็ได้เพราะมนุษย์เราอ่ะไม่ควรยอมรับความตายแบบนั้นมนุษย์อย่างพวกเราอ่ะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เพียงเพื่ออดีตหรืออนาคตเท่านั้นดังนั้นต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรประมาณนั้นแหละแล้วถ้าเกิดเอาไปผนวกกับสิ่งที่โจโรโน่พูดไว้ว่า
覚悟とは暗闇の荒に進むべき道を切り開くことだ。
ถ้าเราลองย้อนกลับไปตรงที่สโคลิปปี้บอกไว้ว่าทีมบูจาราตี้จะต้องเจอเส้นทางที่ยากลำบากแต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาก็แปลว่าโจโลโน่มีแนวคิดที่เหมือนกับสโคลิปปี้คนที่เป็นเหมือนตัวแทนของพระเจ้าที่มีความคิดที่ว่าต่อให้ต้องเดินไปในเส้นทางที่ยากลำบากหรือมืดมิดแต่ถ้าเกิดเราลุยเข้าไปในเส้นทางนั้นน่ะมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้และที่สำคัญเส้นทางแสงสว่างนั้นน่ะก็จะมีให้เฉพาะกับผู้ที่ถูกเลือกหรือก็คือคนที่เตรียมใจมาแล้วเท่านั้นอาจารย์อารากิเคยบอกไว้ว่าโจโจ้ภาค 5เนี่ยจะมีธีมเป็นความโศกเศร้ามันเป็นความเศร้าที่ยิ่งกว่าความเศร้าของมนุษย์ทั่วไปเป็นความเศร้าความทุกข์ของการเกิดมาบนโลกใบนี้มนุษย์บางคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับความสุขชีวิต happy แต่ถ้าเกิดคนนั้นน่ะต้องเกิดบนสถานที่เลวร้ายล่ะคนคนนั้นจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไงหรือถ้าเกิดรอบๆตัวเราเนี่ยมีแต่สิ่งชั่วร้ายจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ความยุติธรรมจะต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นได้หรือผู้สรุปเลยก็คือโจโจ้ภาค 5เนี่ยมี message ที่ต้องการจะบอกกับคนอ่านว่าตัวละครในเรื่องก็คือมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยแหละจะสามารถต่อกรหรือรับมือกับชะตากรรมที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรเราจะปล่อยไปตามชะตากรรมไหมหรือเราจะสู้กับมันการสู้ที่ว่านี่ไม่ได้หมายถึงการสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนมันได้แต่เป็นการสู้เพื่อให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตและคนที่จะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ก็คือคนที่เตรียมใจมาแล้วนั่นเองบูจาราตี้นารันชาอาบาคิโอทั้ง3คนล้วนตายหมดตามชะตากรรมที่ถูกกำหนดเอาไว้แต่พอพวกเขาทั้งหมดเตรียมใจมาแล้วก็ทำให้พวกเขาตอนที่ยังมีชีวิตทำหน้าที่และรับมือกับสิ่งต่างๆได้ดีมากดังนั้นการตายของพวกเขา3คนมันไม่สูญเปล่าเลยการกระทำและความตั้งใจอุดมการณ์ของทั้ง3คนจะยังอยู่ต่อไปและทิ้งไว้ให้โจโรโน่สามารถสานต่อและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกให้สำเร็จในท้ายที่สุดได้ที่เล่ามาทั้งหมดนั้นก็เป็นการคาดเดาและวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีในเรื่องนะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องก็ได้นะเพราะผมก็ไม่ได้พูดถึงพวกงานศิลปะงานแกะสลักของไมเคิลแองเจโลอะไรพวกนี้เลยแต่ถ้าเกิดอิงจากที่อาจารย์อารากิเคยบอกไว้ในหนังสือการ์ตูนเล่มที่ 63 ว่าพวกเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมได้และถ้าทุกสิ่งถูกกำหนดล่วงหน้าไปแล้วโดยชะตากรรมพวกเราก็อาจจะคิดได้ว่าความพยายามที่พวกเราทำมาในแต่ละวันนั้นมันเปล่าประโยชน์แต่สิ่งที่อาจารย์ไม่ได้บอกและอาจจะอยากบอกก็คือที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แหละว่าต่อให้เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงชะตากรรมได้แต่เราต้องทำให้มันดีที่สุดก่อนที่ชะตากรรมจะดำเนินมาถึงนั่นเองซึ่งหลายๆท่านที่กำลังดูอยู่ก็อาจจะตีความไม่เหมือนกันก็ได้นะฮะก็ลองมาแชร์กันได้ครับแล้วก็ต้องขออภัยท่านที่อาจจะดูแล้วไม่เข้าใจนะครับเพราะการอธิบายปรัชญาอะไรประมาณนี้ให้เข้าใจง่ายๆมันก็ยากเอาเรื่องอยู่นะขอบคุณทุกท่านที่ดูกันจนจบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสวัสดีครับ